คลาสในทรงจำของวาวที่วาวจะมาเล่านะ ไม่ใช่คลาสที่ออกไปแล้วแบบสวยมากแบบทุกอย่างปัง แต่ว่าเป็นคลาสที่สามารถพาเขาอะกลับไปเจอต้นตอของความไม่มั่นใจในตัวเองได้ เออวาวจะขอแทนลูกค้าคนนั้นว่าชื่อน้องนะเออปกติเวลาเจอกันอะเราก็จะถามความต้องการของเขาแหละว่าแบบในความเป็นแบบหา personal color อะมันไม่ใช่แค่การหาแบบว่ามาถึงปุ๊บ ทาบเลยแล้วก็จิ้มให้เลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะได้ personal color แบบที่คนดูว่าดีเว้ย แต่มันจะไม่ได้ personal color ที่มันแบบ blend in กับคนคนนั้นกลับไปจริงๆ ก็จะมีการถามมีการพูดคุยของน้องเนี่ยมาด้วยความรู้สึกว่าตัวเองอะหน้าดุ หน้าดุไปหน้าคมไปแล้วก็ อยากจะดูน่ารักดูใจดีขึ้น แต่เขาว่าเป็นคนแบบ ตาสวยมากนะ แต่แบบตาคมอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีพวกแบบแนวขนตาอะไรเงี้ยที่แบบ ที่แบบเป็นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองอะแล้วระหว่างที่ทาบอะ เออเขาก็เลือก pick up สีที่ทำให้เขาอะดูเบา ดู soft แล้วก็ดูแบบเหมือนดูจางที่สุดเว้ย ก็ตรงตามที่เขาแบบบีบเรามามากๆเลย ว่าพอคุยไปเรื่อยๆเลยความคิดความรู้สึกระหว่างที่แบบเหมือนเราทาบทาบไปเป็นยังไงบ้างจนผ่าน session ทาบผ้าไป จนไปถึง session แต่งหน้า เรารู้สึกว่าเขาอะได้เห็นตัวเองเต็มๆอีกรอบหนึ่งแล้วเขาก็ บอกเราว่าเขาขอทาบผ้าอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เขารู้สึกว่าโจทย์ของเขาอะที่มาเรื่องของความแบบไม่อยากดูดุมันแบบ มันไม่ใช่ตัวเขาเลยอะ มันเป็นแบบเหมือนเป็น fear ของเขาที่มาจากครอบครัวว่าแบบเออที่บ้านบอกว่าเขาแบบ ชอบแซวเขาว่าเขาหน้าดุหน้าเข้ม ชอบแซวเขาว่าโกรธอะไรมา เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นอะไม่โอเค จนจนเขาปฏิเสธสิ่งที่เขาเป็นแม้ว่าแบบมันจะเป็น character ที่ดีมากๆของเขาอะแล้วมามาถึงจุดที่เขารู้สึกว่าเออแล้วทำไมแบบเขาต้อง เขาต้องเป็นคนแบบที่คนอื่นอยากให้เขาเป็น เขาแค่เป็นตัวเองไม่ได้หรอ เขาก็เลยแบบพี่มีคลาสต่อไหมหนูขอแบบหนูขอทาบอีกครั้งหนึ่งได้ไหม จาก Light Spring มั้งกลายเป็น Bright Winter เออ เออ คือผลลัพธ์มันเปลี่ยนได้นะ ถ้าแบบ character ที่เราต้องการมันแบบมันไม่ใช่อ่ะ ถามว่า Light Spring แย่ไหมไม่แย่นะ ก็เก็บไว้ในวันที่เราอยาก soft อยากละมุน แต่ว่า ถ้าเอาวันนั้นที่น้องมั่นใจ ที่น้องกลับไปทาบแล้วน้องบอกเออเนี่ยแหละเนี่ยคือหนูอ่ะก็คือ Bright Winter เรารู้สึกเลยอะว่าเขาโอบกอดตัวเองที่ตัวเองเป็นจริงๆอะ ไม่ได้ปฏิเสธความเป็นตัวเขาเองแล้ว แล้วก็เหมือนปลดล็อกหมดเลยว่าแบบจะชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้ไม่ว่าแบบคนอื่นจะว่ายังไงอะซึ่งแบบดีมากเหมือนกันเบ็ดเสร็จคลาสนั้น ตลกมากใช้เวลาไปทั้งหมด ห้าหรือหกชั่วโมงนั่นแหละคลาสเดี่ยวด้วยนะแล้วแบบยาวที่สุดตั้งแต่วาวทำมาเออแต่วาวแบบยินดีมากๆแบบยินดีมากๆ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 ที่จะแบบทำให้เขาอะเออมันเป็นสิ่งที่วาวต้องการที่สุดเวลาทำคลาสเว้ยแล้วแบบวาวก็แบบเออวาววาวก็ได้เจออะไรอย่างเงี้ยเราแบบตอนจะกลับอะเออเขาก็เข้ามากอดวาวเออเอ็นดูอะ ถ้าน้องดูอยู่ก็กลับมาเจอกันได้นะพี่ก็คิดถึงหนูเหมือนกันว่าหนูเป็นไงบ้าง Get ready with me ไม่เสร็จสักทีมัวแต่พูด <laughs> เห็นเลยว่าแบบ multitask ไม่ค่อยเก่งนะ แบบพูดไปแต่งหน้าไปแต่แบบช้ามาก นี่จริงๆเครื่องสำอางอะไม่อะไรเลย ดีใจที่เราได้เจอกันเลย ชอบโทนนี้มากอะรู้สึกว่า สวย ก็เป็นอันหนึ่งที่เราแบบ เหมือนเรารู้สึกว่าเราเจอจุดมุ่งหมายอะเหมือนตั้งแต่ทำคลาสมาคลาสนั้นน่าจะเป็น จริงๆก็มีหลายคลาสแต่เป็นคลาสแรกๆที่เรารู้สึกแบบ โห คลาส personal color อะมันมันไม่ได้แค่แบบ มันไม่ได้แค่หา personal color แต่มันคือการ ไปโอบกอดตัวเองจริงๆ เออตามคอนเซปต์สตูดิโอเนาะ Blooming Your Soul อะไรเงี้ยที่แบบ โอบกอดความเป็นเราอย่างแท้จริง แล้วก็เติบโตเบ่งบานในแบบของตัวเอง เออ ซึ่งแบบของตัวเองไง ไม่ได้แบบที่พ่อแม่อยากให้เป็น <laughs> นึกออกใช่ไหมว่าแบบสวยอยู่นะ เครื่องสำอางวันนี้ก็ ตึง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 พิมพ์ไว้ให้แล้วกันนะเออ